สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไหนครับ
ซูชิ
อ่านว่าฮีโร่หรือฮีโร่
HIRO
อ่านอะไรก็แล้วแต่แล้วกันนะซูชิ
อัน
ฮีโร่ไป
นี้คือ
อันนี้คืออะไรครับ
ไฮโอ
อันนี้คือสี
ไฮโอไฮ
ฮะ
นี่คือสีเขียว
โอ
จิกโชว์ครับโอเคครับ
ซูชิไฮโอ
อันนี้นะครับ ไม่มีคนเลยครับ มีแต่เราเลยนะ
ซูชิไฮโอ
โอ้ย ไม่มีใครอยู่ในร้านนี้เลย มีเราอยู่กัน 4คน
ว่างเปล่า ว่างเปล่า
ฮะ
ว่างเปล่า
ว่างเปล่า ใช่ครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าเราสั่งอะไรบ้างในวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่ามาก่อนเลยอันดับแรก น้ำเปล่ามา นี่เรามีคนเติมให้เราเจอเอลเองครับ เอลเติมให้ละ เอลจัดการให้เลยนะ
ร้อนเหรอลูกเลยเครื่องเหงื่อแตกเต็มเลย
วันนี้ ขวดน้ำเปล่านี่สวยดี
เนี่ยโห เครื่องหิวอ่ะ เครื่อง
ฝั่งไหน เอลบริการให้เราได้ครับ ขอบคุณนะเอลใจดีจังเลย บริการเราอย่างดีเลย เดี๋ยวจะดูนะครับว่าวันนี้ซูชิของเราอร่อยไหม
ไม่อาหารยัง ไม่
เมื่อไหร่อาหารจะมาเฟลบอกเมื่อไหร่อาหารจะมาสักครู่นะสักครู่ วันนี้เฟลไม่น่าจะอิ่มแน่เลยเฟลเว้ย
น้ำหมกหมกเลย
บอแบนะครับ เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
กินน้ำกินไม่ได้
เรายังไม่ได้กินเลยเนี่ยอย่าเพิ่งเดี๋ยว นี่เราดูบรรยากาศในร้านนะครับนี่ อันนี้ไม่มีคนเลยวันนี้ นี่ขนาดเป็นวันอาทิตย์นะเนี่ยทำไมคนน้อยอย่างนี้ เหลือแต่เราเนี่ยนะ
วันอาทิตย์เป็นวันหยุดด้วย
วันหยุดจริงๆคนต้องเยอะไง ครับ
เป็น refill นะคะลูกค้า ลูกค้าเรียกเติมได้ตลอดนะคะ
ซุปสาหร่ายลูก
ซุปสาหร่ายครับแต่ว่าถ้าสั่ง10คำจะได้ซุปสาหร่าย หนึ่งถ้วยนะครับ แต่ว่าเราสั่งเกิน20คำแล้วเนี่ย ได้ 2อันเนี่ย
เกิน
ซุปสาหร่ายนะครับ
ร้อนร้อนอยู่เก็บไว้ครับ
นี่ครับอันนี้ได้ฟรีมานะครับ
วางไว้ก่อน
ไม่เอาลูก วันนี้ตักสาหร่ายมาแล้ว ไม่ยอมกินซุป ตะเกียบร้านนี้แปลกดีนะครับ
น่ารักอ่ะ
มันกินได้2ด้านเลยครับ
เฮ้ยยิ้ม ใครเป็นแม่สาว
เอ้ครับกินซุปสาหร่ายเป็นไงรสชาติเป็นไงบ้างครับ
ไม่อยากอะไร
มันยังไง
No no no
น้ำจะไม่เอา
น้ำซุปไม่อร่อยอ่ะ
คนนี้กินหน้าอร่อยครับ
ตอนนี้เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้างครับจืดๆเหรอ
คน นี้เขาคนญี่ปุ่นเก่า
จืดๆหรือว่าไงเฟล ไม่บอกเลย
เธอไม่ยิ้มเลยเรื่องรีวิวไหนอยลูกอ่ะกินค่ะ
รสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมหรือไม่อร่อย อร่อยอ่ะอร่อยด้วยเหรอน้ำซุปเนี่ยนะอร่อย ขี้โม้ปะเนี่ย
ยังไม่ได้กินบอกอร่อยไหม
ใช้ตะเกียบ
อะไร อ่ะ
ตักเอา
นั่งนั่งนั่ง
วากาเมะหรือเปล่า
ใช่
ตอนนี้บักคาเมะ ซุปสาหร่ายครับ
อร่อย
ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วหลายนาทีนะครับซูชิก็ยังไม่มานะครับ อาหารเรายังไม่มาเลย รอสักครู่นะครับ ตอนนี้เราก็ดูไอเอลกิน ซุปไปพลางๆก่อนนะครับเอลใช้ตะเกียบเลยลูกตะเกียบได้
อยากไม่ใช้ไม่เป็น
ตะเกียบ ไม่เป็นก็ต้องลองใช้
มึงหัดใช้ดู
เราเก่งไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วเยอะเลย
เดี๋ยวเราจะได้เห็น ว่าเราสั่งอะไรบ้างนะครับวันนี้เราเน้นไข่หวานนะครับเพราะไข่หวานเนี่ย
หนูใจเย็นๆหน่อยลูก
ในร้านนี้นะไข่หวานนี่ถูกสุดแล้วครับ15 บาทนี่มาแล้ว มาแล้วครับทุกคน
ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวแม่ตักให้
มาไข่ใหญ่ๆ
มา
เออ
นั้นนะ
แล้วนี่อะไรบ้างเนี่ยมี
แบ่งไข่ให้คนมา
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไข่หวาน 4
ครึ่ง แบ่งไข่ให้
แล้วก็
เร็ว
คนละครึ่งนะ
เร็วยิ้ม
โอเคใบหวานไป
เอลยิ้มหน่อย เอล
เอลเดี๋ยวเอลรอก่อนเอลรอก่อนเอลรอก่อน
เอลเอามือออกเอลเอามือ
เอลรอก่อนเอลรอก่อน เอลรอก่อนเดี๋ยวแม่แบ่งให้ไข่หวานคนละชิ้น มาแล้วมีอะไรนะมีวาซาบิมาด้วย
เอลเอาไหน
ได้บวช
เอลเอาไข่หวานก่อนปะ
คนละอัน เอาไข่หวานก่อนคนละอัน
เอาไข่หวาน ไม่มีที่นั่นมัน
ไม่หรอกิน
ดูนะครับว่าไอเอลชิมไข่หวานเป็นไงบ้างเอลไข่หวาน
หนูชอบกินอย่างไร
เป็นไงบ้างครับ
มันใหญ่
เออถามคนนี้ดีกว่าไอเฟลไข่หวานเป็นไงบ้างครับ อร่อยไหมครับอร่อย
อืม
ก็บอกอร่อยอร่อยอะไร ไข่หวาน ไข่หวานนี่15 บาทนะครับ
นั่นไง
กุ้งดิบนะนั่น
เนื้อลูก
ไม่ดีบกินได้ คนนี้เขากินอะไรเนี่ย จำชื่อไม่ได้มันชื่ออะไร
ไข่กุ้งมัน
สั่งไข่หวานเพิ่มยังได้เลย กินไข่หวาน
ฉันบอกว่าเอา10 อันนะใส่ไข่หวานอ่ะ
10 อันเยอะไป
นี่นะ
อันนี้มันคล้ายๆกุ้งลวก
เอลเอาไข่หวานอีกปะลูก
เอาค่ะ
เดี๋ยวสั่งเพิ่มก็ได้ครับ เดี๋ยวครับวันนี้เราอาหารเราเริ่มหมดทีละอย่างแล้วนะเดี๋ยวรออยู่แล้วครับ กำลังจะมาอีก
โอ้ยก็จะหยุดหยุดเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้ว
แบ่งลูกอันนั้นแบ่งเฮ้ยอย่าเพิ่ง
กัน
แบ่งกันแบ่งกัน
ไม่มีช้อนหรอก
อันนี้ตัวไฮไลท์ฮะต้องแบ่งกัน
ไม่มีช้อน
พอแบ่งกันแล้วเละเลยครับ
เออ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
มาอีกเซตแล้วมาแล้ว
แล้วไข่หวานที่เหลือในนั้นหนูจะเอา
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวขอเมนูมาหน่อยนะครับ น้องครับนี่
ไม่เอานะ หยิบมาให้
มี เทมปุระ
เร็วยิ้มหน่อยเร็ว
ยอดเลย
เร็ว
ของเราหมดหรือยังวะเหมือนใกล้ๆเหมือนน่าจะหมดแล้วเนี่ย
พ่อแม่ยังไม่ได้กิน
กินเลยครับเอาเลยครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ร้าน Sushi Hero ครับ เนาะ
เอล
อ่านว่าฮีโร่แล้วกันนะ อ่านผิดไม่เป็นไรเนาะ
เอลเอลมา
นี่ เฮ้ยน่ากินจังเลยน่ากินจังเลย
กิน
No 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 no
ไม่กิน
เดี๋ยวค่อยกินหรอกกินไปก่อนเลยลูก
ถือดิ ถือเอา
เดี๋ยวพ่อสั่งเพิ่มให้
ยิ้มยิ้มยิ้ม เอลยิ้มเอลยิ้ม
เอลเขากำลังให้แม่ถ่ายรูปให้อยู่นะครับ มี ซูชิปูอลาสก้าด้วย เอาคนนี้กินอะไรเนี่ย
พ่อ
ครับ
พ่อ ไข่วันเนี้ย
เอาทำไมอ่ะ กินให้หมดก่อนของตัวเองกินให้หมดก่อน
เดี๋ยวตักให้
อ่ะ กินทีละอย่าง
อุ้ยหนูกินก่อนจานหนูไม่มีที่
โอ้ย ไม่ใช่นี่เลย
จานหนูไม่มีที่วาง
ตอนนี้ของหนูยังกินไม่หมดเลยให้กินให้หมดก่อนแล้วค่อยเอาใหม่
จานหนูไม่มีที่วาง
โอ้ดูแม่กินวาซาบิด้วยเฟลเคยกินวาซาบิไหม
น้ำจิ้มด้วย
มาแล้ววาซาบิ
แม่วันนี้เอเรียนห้องมาแล้ว
ฮะ
วันนี้เอเรียนห้องมาห้องใหญ่
อืม
แม่เล่นกับคุณ
กินให้หมดก่อน
แม่ไม่ได้ยังมือที่เอเรียน
เดี๋ยวเราสั่งเพิ่มเดี๋ยวสั่งเพิ่ม
กินก่อน
เฟลนี่ไข่นี่อร่อยไหม ครับ
อร่อย
ขอตัวไปรับประทานก่อนครับอันนั้นคือเทมปุระครับเทมปุระ
อร่อยนะ
ที่แม่กินนะคือเทมปุระนะครับ มีใครกินเทมปุระไหม
นี่อร่อยจริงๆเอลแม่ให้
เอาไอ้ปูอัดนั่นน่ะ
ว่าแล้วเราก็ขอตัวไปหม่ำกันแล้วเอ๊ะบ๊ายบายแล้วไปหม่ำไปหม่ำไปหม่ำแล้ว บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายคนนี้
กิน บ๊ายบายก่อน ให้เรากิน
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายไปกินก่อนนะครับ
รักแม่เชื่อแม่
เราไปกินก่อนนะครับบ๊ายบาย เราอยู่ที่ร้านอะไรเนี่ย พิซซ่าอะไรครับ พิซซ่าคอมพานี
น้ำก่อน
นี่ กำลังรออาหารอยู่นะครับ ตอนนั้นไปล้างมือแล้วไปล้างมือ ครับดีมากดีมาก ก่อนกินต้องล้างมือก่อน ครับเดี๋ยวเรารอก่อนเนาะ เฟลสั่งอะไรไป
หมอลูกพ่อ
พ่อแล้วพ่อไม่ได้ขับสั่งอะไรไปครับวันนี้
พิซซ่า
พิซซ่าอะไร
ไส้แฮม
ไส้แฮมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเป็นยังไงโอเค
ปูอัด แฮมปูอัด
ล่ะแล้วมีอะไรอีกในนั้นในเซตมีอะไรบ้าง
คาโบนาร่า
เหรอสปาเกตตี้
คาโบนาร่า
แล้วอะไรอีก
แค่นั้น
โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นยังไง
วันนี้สั่งมาอยากเอานักเก็ตด้วย
ไม่ได้เรากินแบบประหยัดนะกินแบบ นิดหน่อยพอ นี่คืออะไรครับ รู้ไหมครับ
นี่คือ ออริกาโน
ออริกาโนออริกาโนครับ
ขอดูหน่อย
เป็นผงๆเนาะ กินเป็นไหม
กินเป็นชอบกิน
เครื่องปรุงนะครับออริกาโนนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกมีพริกด้วยนี่ นี่ก็มีพริกนะครับ
มันมีหลายแบบให้ดู
มีพริก ไม่ใช่มีรูมันไงมันออกมาจากรู
เลย ไปเลย
เก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยว รอพิซซ่ามาเราค่อยเท มาแล้ว
ไม่ได้ถ่ายก่อนให้มันถ่าย
โอ้โห129คุ้มกว่าเยอะเลยนี่คือ129 นะครับเนี่ย
เหรอ
นี่129อันนี้คือในเซ็ต มันถาดกลางเท่ากัน เนี่ยปูอัดแฮม
ไม่ชี้แต่
ใช่กินมาลูก
ถ้าไม่เอาชิ้นตัวนี้เอานี้ลูกนะเอาตรงเนี้ย
ไม่ชอบเค้กอ่ะ
อยู่ที่ บิ๊กซีสุขาภิบาล 5นะครับ ใส่เยอะลูกใส่เยอะไหม
เออ
ซาได้มา2ถาดนะครับ
เหลือพริก
เฟลอย่าใส่เยอะอย่าเผ็ดนะ พิซซ่า2ถาดนะครับ อ๋อนี่เป็นชีสไง
ไม่ร้อนอ่ะ
ร้อนก็อย่าเพิ่งกินให้กินขอบแป้งมันก่อนก็ได้ลูก เดี๋ยว ไม่เอาอยากกินเนี่ยชอบกินนี่มากกว่า เป็นไงบ้างเฟลรสชาติเป็นไงบ้าง หม่ำ เฟลมีกี่ชิ้นเนี่ยถาดหนึ่งมีกี่ชิ้น
มันหิวนะไอ้ตัวเล็กอะ
6ชิ้น เราสั่งน้ำเข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาเอามาให้
น้ำอะไร
อะไรนะ
ทำงาน
ชามะนาวไม่ใช่ที่ร้านนี้ไม่ได้กดน้ำฟรี มันไม่เหมือนพิซซ่าฮัทนะ นี่มันคือเดอะพิซซ่า นี่คือสั่งตามที่เราสั่งไงลูก อ่ะ เดี๋ยวมาดูสปาเกตตี้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวกินก่อนเนาะ มัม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  เอ๊ะอร่อยไหม เอ๊ะอร่อยไหมครับ เอ๊ะอร่อยไหม เอ๊ะไม่พูดอะไรเลย
อร่อย
แต่เนี่ยคนนี้บอกอร่อยอร่อยมาก ทานแล้วครับสปาเกตตี้คาโบนาร่ามาแล้วครับโอ้ยหกไหมหกไหมหล่นไหมหล่นไหม
อยากเอาแฮม
คนนี้นี่นะหมูเด้งครับหมูเด้งเด้งอะไรนะ
ใช้มือก็ได้ลูก
เรากำลังกินพิซซ่านะครับโอ้ น่าอร่อยจัง ครับมีให้แก้วเปล่ามาด้วยนะครับเพราะเราสั่งโค้กกับน้ำเปล่าครับ เดี๋ยวพ่อไปเอาหลอดให้นะ
น้ำอยู่ไหน อยากกินโค้กอ่ะ
เราถามว่าแม่ให้กินไหม
แม่กินโค้กได้ไหมอยากกินโค้กอ่ะเย้
เอ๊ะไม่ทำอย่างนั้นลูกฉีกเอา ถ้าทำอย่างนั้นหลอดมันจะหัก โอ้โหนั้นกินไก่อะอร่อยมากครับ โอ้โหไก่ บาร์บีคิว แซ่บมาก เผ็ดไหม แต่พ่อชอบปีกมากกว่านะ จะให้เอล เอาหลอดให้เรานะครับ เพราะถ้าหนูทำให้มันทางนี้ไหมตัวอย่างเลยเอลเห็นไหมหลอดหักเลยพวกหนูทำอย่างนี้หนูกระแทกไงพ่อเห็นเลยเมื่อกี้ แกะเอาก็ได้ถ้าทำไม่ได้มาให้พ่อทำให้เข้าใจไหมครับ พอหลอดมันหักปั๊บมันจะดูดไม่อร่อยเลยมันจะดูดไม่ขึ้นเลยเข้าใจไหมเวลาหนูทำอ่ะ ดูดิหักสองสามด้านเลย
ไม่ฟังเออ
ดูดิเฟกเอลดู มันหักสองสามด้านเลยนะถ้าหนูทำอย่างเงี้ยไม่เอานะทีหลังไม่ทำอย่างเงี้ยลูกนะเข้าใจไหมเอล
เนี่ยพ่อ
เอลเข้าใจไหมครับ ไอเอลเข้าใจไหม
ตา
ไอเอลเข้าใจไหมครับ เอลฟังพ่อเข้าใจไหมครับ เราบอกให้เอลนะครับว่าต่อไปอย่า ทุบหลอดให้ใช้วิธีฉีกเอา อร่อย อ่ะเราจะไปกินกันแล้วอ่ะพ่อจะไปกินแล้วบ๊ายบายนะเพื่อนเลย บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับในคลิปนี้อยู่ที่ บิ๊กซีที่ไหนบิ๊กซีที่ไหน บิ๊กซีสุขาภิบาล
เราขับไปบางห้า
บิ๊กซีสุขาภิบาล 5นะครับไปแล้วบ๊ายบาย เอาใครเทโค้กให้พ่อหน่อยเดี๋ยว เทได้ไหม โอ้ยอร่อยอร่อยมันกำลังจะเทโค้กให้เฟลแล้ว เทโค้กให้เฟลหน่อยเฟลอยากกินแล้ว วันนี้ ให้แม่เทให้ก็ได้นี่อ่ะให้แม่เทโค้กให้ วันนี้อย่ากินเยอะครับเด็กกินมากเดี๋ยวอ้วน นิดหน่อยพอนิดเดียวพอโอเค จี๊ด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  กินไหม ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้ย นี่เราอยู่ที่ร้านพิซซ่า คอมพานีครับ มันใส่โอริกาโน่ยังไงเนี่ย สุดยอดเลย อ่ะพอแล้วครับพอแล้วครับดูฝีมือเฟลเฟลทำเป็นไหม
เสร็จแล้ว
ดูนี่ครับคนนี้เขาเชี่ยวชาญด้านเหยาะออริกาโน่นะครับ ไหนนะทำไงครับ โชว์ครับโชว์หน่อย ไม่เอาไม่ใส่ซอสเอาแบบออริกาโน่ก่อน
กินเลย
ไม่เอาออริกาโน่ให้ดูก่อนตบยังไง นี่ครับ ตบออริกาโน่ครับโอ้โหได้ปากนี่ไปเต็มด้วยซอสนะครับคนนี้ ไหวไหมเนี่ย
ไปไหน
กินแบบเลอะมากนะครับ เฮ้ยอย่าไปไหนเขาไม่เอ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 าวันนี้เราอยู่ที่ Sushi Hero อีกแล้วนะครับนี่นะครับมาอยู่กับใครบ้างครับเนี่ย มาอยู่กับไอเฟลไอเอลนะครับ
กิน2 วันแล้ว
เรากิน2รอบแล้วนะครับวันนี้สั่งไป
วันก่อนก็กินวันนี้ก็กิน
ครับวันนี้สั่งไป30คำนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ30คำใหญ่ๆเลยนะฮะ นี่นะครับ
จำได้
บรรยากาศนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณไอเอล
อา ซูชิ
ซูชิฮีโร่
ไฮโก
ฮีโร่ ฮีโร่แล้วกันนะ
อาโอ
H I อ่านว่าฮีโร่
ฮิ
ฮิ
เอสไอฮิ
ฮิโร่ฮีโร่
โก ฮิโอ
ได้ เราอยู่ที่ห้างไหนครับเนี่ย
เ
ฮะ ห้าง
คิโต
นี่บอกว่าเดอะคริสตัลเสียงเบามากเลยครับคริสตัล อยู่ห้างไหนเอล
โต คิโต
ฮะ คริสตัล
คิตัน
อันนี้วันนี้คริสตัลครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ
อะ
คริสตัล
อันนี้คริสโตนี่คริสตัล
โตคิโตด้วยเหรอ
เหรอ อันนี้คือปูอัด10คำนะครับโอ้มาก่อนนะ ปูอัด10คำ เฮ้ยมันไม่ใช่ปูอัดเนี่ยมันคืออลาสก้าเนี่ย
วาซาบิอยู่ไหนอะ
มันคืออลาสก้านี่หว่า
วาซาบิอยู่ไหน
เดี๋ยวขอพี่เขา นี่คืออลาสก้านะครับ
โอ้มีเซอร์ไพรส์เนี่ย
เราเรียกซะ แปลกเลยมันต้องบอกว่า เรียกว่าอะไรไอ้เอ็มอย่าทำอย่างนั้น จิ้มเอาลูกจิ้มเอา นะครับ นี่คืออลาสก้าคานี่ใช่ไหม
อันนี้มันอร่อยมาก
นะครับ ทุกคนแล้วมัมเริ่มมัมแล้ว โอ้ยเฟลเขากำลังจะมัมนะครับ ก็บอกจะเอาอะไรนะวาซาบิอ่ะเดี๋ยวพ่อบอกพี่เขาให้ มาอันแรกนะครับ10คำนะ10คำอร่อยไหมเอล อร่อยไหมครับ
เขาเอาซุปเปอร์มาจากนี่
ฮะ
เขาเอาซุปเปอร์มาจากนี่
เหรอ หนูรู้ได้ไงอ่ะ
เห็น
หนูเอลยกมือสิพี่เขาจะเอาวาซาบิ มีวาซาบิแล้วก็มีซุปอีก3
มีซุปที่หนูชอบ
อุ้ยเน้นๆเราเป็นคนดูโชว์หน่อยโชว์หน่อย เราจะกินโชว์นะครับ โอ้ยน่ากินจังเลย
ใกล้หมดเนี่ย
เดี๋ยวแล้วเขากินหมดแล้วจะถามเขาว่าอร่อยไหม
หมดเรียบร้อย อร่อยที่สุดแล้ว
จะกินเขากินคำเดียวเลยวันนั้น